ทำอะไรหน่อยดิ คิดไงแม่ค้ามันทำเมีย
ผมรักเขาครับ
ตาต่ำ
เดียเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาล
แม่ขอโทษ
ต่อไปนี้ถ้าแม่อยากได้อะไรแม่บอกเดียเขาได้เลย
กลิ่นเครื่องเทศหึ่งเลยเตะจมูกน้ำปักโอ้โหขมคอเลย
ตอนเนี้ยพวกเราทั้งหมดอ่ะ
ตกงาน โอ้โหมาขายอะไรตรงนี้เนี่ยป้ากลิ่นเข้าไปในออฟฟิศเลย
เดี๋ยวก็ไปแล้วจ้ะ พี่กัน
อ้าว
ข้าวกลางวันจ้ะพี่
ขอบใจจ้ะ
กัน ใครอ่ะ
อ๋อนี่ เดียเมียผมครับแล้วก็นุ่นแม่ยายผมเองครับพี่
นี่แกมีเมียกับแม่ยายเป็นคนขายส้มตำเหรอวะ โอ้โหกันเอ้ยทำไมไม่หาเมียมันดีกว่านี้หน่อยวะตัวเองก็เรียนจบตั้งปริญญาแต่ทำไมมีเมียแบบระดับล่างๆอย่างนี้วะ ไงเรียนจบอะไรมาเนี่ย
ม.3 ค่ะ
<laughs> กันเอ้ยหาเมียใหม่เถอะวะที่มันเชิดหน้าชูตากว่านี้หน่อยอ่ะแบบพาออกงานสังคมหน้าไม่อายเพื่อนอ่ะ โอ้โห มีปลาร้าใช่ไหมเนี่ย กินร้านอื่นดีกว่า
ฉันขอโทษนะพี่กัน ฉันไม่น่ามาที่นี่เลยทำให้พี่เดือดร้อน
เดือดร้อนตรงไหน ความจริงก็คือความจริง ไม่เห็นต้องอายเลย แม่กับเดียไม่ต้องฟังเสียงคนอื่นเขามากหรอกนะครับ เพราะความจริงคือความจริง และความจริงที่ว่า คือผมรักเดียมาก เมื่อก่อนนะผมลำบากยากจน ก็มีแต่แม่กับเดีย ที่ไม่เคยดูถูกผม คอยให้กำลังใจผม จนผมมีทุกวันนี้ คนที่ควรจะพูดคำว่าขอบคุณ คือผมต่างหาก ขอบคุณเดียกับแม่มากนะ ที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ
พี่กันไปกินข้าวเถอะเดี๋ยวฉันไปขายของกันนะ
ขอบคุณนะ ที่เอาส้มตำไก่ย่างมาให้อะ ต่อไปนี้เดี๋ยวพี่จะกินส้มตำไก่ย่างทุกวันเลย อุดหนุนครอบครัวเรา เงินจะได้ไม่ไปไหนจริงไหม
จ้ะ
ขายดีๆนะ เดี๋ยวพี่ช่วย ไป
ไปแล้วนะ
ขายดีๆนะ
นี่ ทำอะไรหน่อยดิ คิดไงแม่ค้ามันทำเมียเนี่ย
ผมรักเขาครับ
ตาต่ำ
แล้วการเลือกคู่ครองที่ดี เราควรเลือกจากอะไรครับพี่
เหมาะสมกับเราเชิดหน้าชูตาได้ดูอย่างเมียฉันนี่ แต่งตัวมีรสนิยมออกงานสังคมเก่ง
แต่ผมเลือกคู่ครองจากความดีครับ เมียผมคนนี้ นอกจากเขาจะเป็นคนดีเขายังขยันทำมาหากิน ผมไม่อยากได้เมียที่แต่งตัวสวยไปวันๆ หรือเมียที่วันๆนั่งนินทาแต่คนอื่นครับ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเวลาเขาพิจารณาเลื่อนตำแหน่งเนี่ย แกจะได้ไม่ต้องมาแข่งกับฉันไง
เดีย เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
พี่การ เมื่อตอนบ่ายฉันกำลังเข็นรถกลับบ้านมากับแม่ อยู่ๆแม่ก็ ล้มไปกับพื้นเลยอะพี่
แล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนแม่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าแม่เป็นสโตรกมันคืออะไรนะพี่
โรคหลอดเลือดสมองตีบ
แล้วแม่จะหายไหมอะ
เดียส่งแม่ถึงโรงพยาบาลใช้ระยะเวลานานแค่ไหน สำคัญมากนะคิดดีๆ
คือ ตอนนั้นพวกเราอยู่หน้าโรงพยาบาลพอดีเจ้าหน้าที่ก็เลยออกมาช่วยกันใหญ่เลย
งั้นแม่จะไม่เป็นอะไรหรอก ไอ้โรคนี้น่ะ ถ้าส่งถึงมือหมอภายใน4 ชั่วโมง มีโอกาสหายแน่นอนเชื่อพี่ แต่พอแม่ออกจากโรงพยาบาล เราจะให้แม่ทำงานไม่ได้แล้วนะ
งั้นฉันคงต้องหยุดขายของ ฉันอยากดูแลแม่
เดี๋ยวก็ขายหน้าบ้านเราสิ เดี๋ยวพี่จะปริ้นโฆษณาแจกให้ทั่วทุกซอยเลย อาจจะขายไม่ดีเท่าเมื่อก่อนแต่ยังไงก็ยังขายได้
ค่อยๆนั่งนะแม่
แม่เป็นภาระให้ลูกจริงๆ
ภาระอะไรล่ะแม่ หนูขายหน้าบ้านก็ไม่ได้ลำบากอะไร แถมตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มติดเราแล้วด้วย
เดี๋ยว พี่หมักไก่เสียบไก่ล้างผักแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ให้แล้วนะ
จ้ะ
แม่ขอโทษ ที่ทำให้ ต้องลำบากนะ
แม่ ที่ผ่านมาแม่ดูแลผมมามากแล้ว สมัยตอนนั้นที่ผมไม่มีเงินกินข้าว แม่ก็ให้ผมกินส้มตำฟรี แม่จำไม่ได้เหรอ ต่อไปนี้ถ้าแม่อยากได้อะไรแม่บอกเดียเขาได้เลย แม่ไม่ต้องเศร้าหมอบอกว่าแม่หายแน่ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ผมไปทำงานแล้วนะ
จ้ะ
อืม อื้อหือกลิ่นเครื่องเทศหึ่งเลยเตะจมูกน้ำปักโอ้โหขมคอเลย อื้อหือ เครื่องเทศอะไรวะ
คือ แม่ยายผมเป็นสโตรกนะครับพี่เมื่อเช้าผมก็เลยช่วยเมียหมักไก่มา
โอ้โหโคตรเหม็นเลยอื้อหือ
โทษทีนะพี่เดี๋ยวผมไปล้างมือฟอกสบู่อีกครั้งแล้วกัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องล้างมือเหอะกูว่ามึงไปอาบน้ำเถอะ อื้อหือ โอ้โห หึงทั้งออฟฟิศเลย
พี่กรณ์ พี่กรณ์พี่กรณ์ พี่ได้ข่าวเรื่องบริษัทเราไหมเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมาแล้วได้ยินฝ่ายบัญชีเขาคุยกันเรื่อง เล y off พนักงาน
ใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้นเขาก็เอาพวกไร้ความสามารถออกไปอ่ะ <laughs> ดีเฮ้ย
เขาเอาออกหมดเลยพี่
จะบ้าหรือไง
ก็ผมได้ยินมาแบบนี้ เห็นเขาคุยกันเรื่องบริษัทขาดทุนอะไรนี่แหละ
ฮะ
วันนี้พวกเราทุกคนไม่ต้องทำงานแล้วนะ ฉันเพิ่งออกจากห้องประชุมเมื่อกี้ เจ้านายของเราประกาศปิดบริษัทแล้ว
ก็แค่ปิดบริษัทเนี่ยปิดทุกวันอยู่แล้วบริษัท
ตอนนี้พวกเราทั้งหมดอะ ตกงาน
ตกงาน
พี่กัน เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์งานผ่านไหม
ไม่ได้งานหรอก เขามีเด็กเส้นของเขา เรามันก็แค่ไม้ประดับเท่านั้น
ไม่เป็นไรนะพี่ พี่ไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวจะได้มากินข้าว
6 เดือนแล้วนะเดีย เงินชดเชยพี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว เรายังหางานไม่ได้เลย
ขายส้มตำสิ งานหายาก แต่คนต้องกินข้าวนะ
ยังไงของกินก็ขายได้ใช่ไหมแม่ จริงด้วย เราจะมัวเดินหางานทำไมอะ ในเมื่อเรามีงานของเราอยู่แล้ว
ได้ละจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ อ้าวพี่กรณ์ ไม่เจอกันนานเลยนะพี่
กันไม่ทำงานบริษัทแล้วเหรอ
โอ้โหงานมันหายากมากเลยพี่นี่ผมหางานมา 5-6 เดือนยังไม่ได้เลย ก็เลยถอดใจมาขายส้มตำกับเมียดีกว่า
โอ้แล้วมันขายดีเหรอวะ
ดีสิพี่ ช่วยกันทำกับเมียเขาให้ขายได้มากขึ้นนะวันหนึ่งก็ ราวๆ 8-9 พันนะ
โอ้โหจริงอะ
จริงดิพี่ตกใจใช่ไหมล่ะ นี่ผมรอดแล้วนะเนี่ย รอดเพราะอาชีพของเมียกับแม่ยายนี่แหละ อะไรพี่ ทำงานที่ไหน
ยังหางานไม่ได้เลยอะ ไปที่ไหนนะเขาก็รับแต่เด็กจบใหม่เงินเดือนน้อยๆพอเราบอกว่าเราก็ลดเงินเดือนให้นะก็บอกว่ามีปัญหาอะไรที่ทำงานไม่เก่งถึงลดเงินเดือนแบบเนี้ยที่ไหนก็ไม่รับเลยล่ะ ดีนะพวกแกยังรอดเนี่ยฉันไม่น่าดูถูกพวกแกเลยอะ แค่ขายส้มตำก็รอดเว้ย
พี่จะกินอะไรไหม
ก็อยากกินนะแต่ไม่ค่อยมีตังค์
เดี๋ยวผมเลี้ยง
เอา
ส้มตำปูปลาร้าแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไก่พี่เขาสัก2 ไม้
อย่าดูถูกคนอื่นเพราะคิดว่าตัวเองสูงส่ง เพราะมันอาจมีสักวันที่คุณอาจจะล้มและต่ำต้อยกว่าเขาก็ได้
ภาระอะไรละกัน
อะไรวะขอโทษค่ะ
ไหนจะถูกหวยสักที
อยู่รับช่วงต่อไปโลก
กลิ่นก็เทศหึงเลยไป
ขอโทษแทนกกรด้วยค่ะ